พี่ๆครับ ผมมาเจอตัวร้ายของสวนทุเรียนอีกแล้ว เจอกันแบบคาตาเลยเรามาดูกัน นี่ครับ เห็นแต่ไกลเลยไอ้ด้วงตัวร้ายครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับพี่ๆนี่ เห็นไหมครับ เห็นตัวไหมครับตัวนี้ครับ นี่ ร้ายมากๆนะครับ มันชอบแทะกิ่งทุเรียนของเรา หักไปเป็นกิ่งๆเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวก่อน ผมจะเขย่าให้มันร่วงลงมา อยู่กิ่งไหนนะ เนี่ยครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว โน่นโน่นโน่นบินไปแล้วละ บินไปแล้วละ นี่ ไอตัวนี้เลยตัวร้าย นี่ครับ โอ้โห โคตรเกลียดเลย นี่ วันนี้ใส่ถุงมือมากล้าจับมาเลย นี่ครับ แค่กิ่งทุเรียนของผมไปเยอะมากนะครับผม เสียหายไปเยอะมากเลย เนี่ยครับ ตัวร้ายจริงๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ